เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถบ้านสวยๆไม่ชมเลยซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota Vios ครับปี ศูนย์ห้า เครื่องเกียร์ดีครับ สีสวยสีสันเงางามทั้งคัน เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ เป็นโฉมไฟแหยกแล้ว หนึ่งจุดห้า S ตัวท็อปนะครับคันนี้ ไมล์ดิจิตอลครับ ตัวท็อปไมล์ดิจิตอลนะครับท็อปแท้เลย สภาพดีเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างแน่นเดิมๆโรงงานนะครับเดิมยันแม็กแม็กก็แม็กแท้ของโตโยต้า เครื่องไม่มีปัญหาเกียร์ดีครับครบทุกเกียร์วิ่งทางไกลกันได้สบายๆแน่นๆเพลงก็มีฟังกระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้าใช้ได้ครบ คู่มือ book service ต่างๆอยู่ครบครับกุญแจรีโมทอยู่ครบ รถเดิมสมบูรณ์มากๆเจ้าของดูแลดีพร้อมใช้ ภายในลายไม้ด้วยนะครับลายไม้สีครีมด้วย เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าแผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุดแอร์เย็นฉ่ำๆ สมบูรณ์ทั้งภายนอกภายในนะครับพร้อมใช้ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้ารถสวยราคาเบาๆให้เลือกซื้อประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วย ห้องเครื่องก็เดิมๆนะครับคันหน้าตะเข็บซ้ายขวาเดิมบางไม่มีรอยชนหนัก สีบางๆถึงเนื้อเหล็กเลยคือไม่เคยซ่อมสีไม่เคยชนหนักนั่นเอง ภาษีหกเก้า เล่มเอกสารต่างๆมีให้ครบคู่มือ book service กุญแจรีโมทอยู่ครบนะครับ ราคาเปิดมาที่ หกหมื่นเก้าพัน บาท เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมจะนัดดูรถนัดทดลองขับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ